จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้สิก็เป็นคนที่ดูถูกความฝันตัวเอง มันแบบคนอื่นเขาก็คงมองว่าไร้สาระ ตัวเราเองก็คงทำไม่ได้ ยังไงก็ไม่มีทางทำได้ แล้วสุดท้ายก็ มาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะ
I love your smile, girl. เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดี มันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่าง ก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจ ไม่มีแก่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี ก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เจอเรื่องเลวร้าย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติด ยิ้มเธอมันฝังในความคิด ขโมยใจไปทีละนิด ทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้ มันทำให้โลกที่วุ่นวาย หยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นฝันไป เก็บยิ้มเธอไว้ในใจ 'Cause I love your smile.
จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตาม คงดีถ้ายิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่อ อยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เจอเรื่องเลวร้าย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เจอเรื่องเลวร้าย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
คือถึงแม้เราจะทำไปแล้ว แต่ว่าความฝันของสิกมันมีมากกว่านั้น อย่าหยุดที่จะฝัน เราทำได้มันได้ก็จริงแต่มันไม่ได้จบลงแค่นี้ แล้วแบบทำได้ทำแล้ว แต่ว่ามันก็ตกลงมาจากตำแหน่ง center ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องฝันเข้าไปอีกฝันว่าเราอะต้องแบบกลับมาตำแหน่ง center ให้ได้อีกครั้ง เพราะหนูชอบ BNK มากๆ ยังไงเราก็ชอบสิ่งนี้มากๆ หนูก็เลยไม่เสียดายที่จะสละตำแหน่งนี้ไป แค่อยากให้ทุกคนเห็นถึงความพยายามของหนู หนูก็ยินดีนะคะ ถ้าเกิดจะให้หนูทำสิ่งนี้ต่อไป ก็มีความสุข
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เจอเรื่องเลวร้าย